ทวีปเอเชียเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า ภูมิภาคได้แก่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ South East Asia เอเชียตะวันออก East Asia เอเชียใต้ South Asia เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ South West Asia แล้วก็เอเชียกลาง Central Asia แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเอเชียใต้นั่นเอง เกร็ดความรู้ของทวีปเอเชียใต้นะครับ ทวีปเอเชียใต้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมเก่าแก่ที่มีชื่อว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ทวีปเอเชียใต้เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของศาสนาสำคัญ อย่างเช่นศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยนะครับ ทวีปเอเชียใต้เนี่ยเป็นภูมิภาคที่อยู่ตอนกลางของทวีปเอเชียแบ่งเป็นสองภาคพื้น คือภาคพื้นทวีปได้แก่ประเทศอินเดีย ปากีสถาน เนปาล ปูตาน และบังคลาเทศนะครับ ส่วนภาคพื้นสมุทรและหมู่เกาะได้แก่ประเทศศรีลังกา ทวีปเอเชียใต้เนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก รวมถึงมีภูมิประเทศหลากหลายรูปแบบ ภูมิประเทศแนวเทือกเขาสูงอย่างเช่น ยอดเขาเอเวอเรสต์ ทวีปเอเชียใต้เนี่ยมีทั้งสภาพภูมิอากาศที่เป็นเขตหนาวจัด แล้วก็เป็นบริเวณที่ช่วงมรสุมเข้าจากฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีทะเลทรายด้วยส่งผลทำให้การเดินทางไม่ค่อยสะดวก และทำให้เกิดการอพยพโยกย้ายในปริมาณที่น้อยมาก ทวีปเอเชียใต้มีการตั้งถิ่นฐานที่หนาแน่นมาก แม้ว่าจะมีสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นอุปสรรค แต่ว่ามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ด้านเศรษฐกิจของทวีปเอเชียใต้ ในช่วงแรกทุกคนก็จะประกอบอาชีพตามวรรณะของตน ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรรมนี่แหละครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชาวมุสลิมและชาวเปอร์เซีย ก็จะออกไปขายตามทวีป หรือว่าดินแดนต่างๆ